เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยในครั้งนี้พบกับเรื่องราวของ เศรษฐีตุ๊กตาทอง วิจิตร คุณาวุฒิหรือคุณาวุฒิ ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาอย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องอ้อและอย่าลืมอย่าเพิ่งรีบกดข้ามโฆษณาไปก่อนนะครับ สำหรับวิจิตร คุณาวุฒิเดิมชื่อนายสุนจือเค้งหุงเกิดเมื่อวันอังคารที่ 23 มกราคม ในพุทธศักราช 2465 ที่ตำบลบางคล้า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นบุตรของนายสุจินต์อดีตผู้ใหญ่บ้านและนางหลด อาชีพเดิมทำสวน วิจิตร คุณาวุฒิเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง5คนและมีพี่น้องต่างบิดาร่วมกันอีก3คน สำหรับการศึกษาวิจิตร คุณาวุฒิเป็นคนที่รักเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแม้การเดินทางไปโรงเรียนจะยากลำบากแค่ไหนก็ตามก็ไม่ย่อท้อและยังจดจำคำสอนของครูตั้งแต่ป.1 นำหลักจริยธรรมต่างๆมาใช้จนตลอดชีวิต เมื่อจบจากโรงเรียนในท้องถิ่นบิดาที่มีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆก็พามาเรียนที่โรงเรียนวชิราวุธเพื่อความเป็นผู้เรียนดี บิดาปรารถนาจะให้บุตรจบนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์แต่พอขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 นายวิจิตรกลับไปมุ่งมั่นต่อการอ่านหนังสืออื่นๆทุ่มเวลาให้กับการเขียนหนังสือสนใจตำราเรียนน้อยลงที่สุดจึงเรียนจบแค่ชั้นมัธยม 6 โดยคะแนนที่น่าห่วงใย นายวิจิตรจึงเริ่มเขียนเรื่องของครอบครัวลงพิมพ์ในหนังสือประมวลสารของกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ในพ.ศ. 2482 และได้รับการตีพิมพ์ในอีก1 ปีต่อมาเป็นแรงผลักดันอย่างสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาเบี่ยงเบนไปทางเป็นนักประพันธ์ เมื่อจบชั้นม.6 บิดาพาไปเปลี่ยนชื่อและนามสกุลจากซุนจือก็มาเป็นวิจิตร คุณาวุฒิ สำหรับประวัติในการทำงานบันเทิงของคุณวิจิตร คุณาวุฒิในปีพ.ศ. 2493 ในเดือนตุลาคม แสดงละครเวทีเป็นผู้ร้ายญี่ปุ่นในเรื่องสิ้นเวรของคณะอัศวินการละครกำกับการแสดงโดยสดกุมระโลหิตแสดงอยู่ 15 วัน ในปีพ.ศ. 2493 เริ่มแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในบทผู้ร้ายในภาพยนตร์เรื่องฟ้ากำหนดเป็นภาพยนตร์ 16 มม.ในปีพ.ศ. 2495 แสดงภาพยนตร์เป็นผู้ร้ายเรื่องพรหมบันดาลโดยเริ่มเขียนเรื่องภาพยนตร์และบทภาพยนตร์เป็นครั้งแรกและเป็นภาพยนตร์ 16 มม.ในปีพ.ศ. 2497 ร่วมกับมารุตหรือนายทวี ณ บางช้างเขียนบทภาพยนตร์เรื่องสันติวีนาเป็นภาพยนตร์ไทย 35 มม.และเรื่องธนูทองเป็นภาพยนตร์ 16 มม.ในปีเดียวกัน ก็ยังเริ่มกำกับการแสดงและทำบทภาพยนตร์นี้ด้วยตนเองเป็นครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องผาลีซอและเป็นหนัง 16 มม.ในปี 2498 ดำรงตำแหน่งผู้เขียนบทภาพยนตร์ให้กับบริษัทหนุมานภาพยนตร์ในระหว่างนี้ก็ได้กำกับภาพยนตร์เรื่องต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ให้กับสำนักข่าวสารอเมริกัน และกำกับการแสดงทำบทภาพยนตร์และลำดับภาพครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องการแนะนำประชาธิปไตยให้แก่กรมประมวลราชการแผ่นดินและก้าวสู่การเริ่มเป็นผู้อำนวยการสร้างครั้งแรกกำกับการแสดงเขียนเรื่องทำบทภาพยนตร์และลำดับภาพยนตร์เรื่องมรสุมสวาทซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ถ่ายทำในประเทศพม่าเกือบทั้งเรื่อง ในปีพ.ศ. 2500 กำกับและลำดับภาพเรื่องปรารถนาแห่งหัวใจที่เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ทำรายได้เกิน1 ล้านบาทกำกับการแสดงและลำดับภาพเรื่องโดยรมดี ในปีพ.ศ. 2501 กำกับเขียนบทลำดับภาพเขียนเรื่องกับภาพยนตร์ไทยเรื่องคู่ชีวิต ในปีพ.ศ. 2502 กำกับและลำดับภาพภาพยนตร์บูเป็นครั้งแรกกับภาพยนตร์ไทยเรื่องเหนือมนุษย์ ในปีพ.ศ. 2503 อำนวยการสร้างกำกับเขียนเรื่องเขียนบทลำดับภาพกับภาพยนตร์ไทยเรื่องมือโจรได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี1 รางวัล ในปีพ.ศ. 2505 ในเรื่องสายเลือดสายรักได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี4 รางวัล ในปีพ.ศ. 2507 เรื่องดวงตาสวรรค์ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี2 รางวัลและลำดับภาพเรื่องจำเลยรักและฉลามเหล็ก ในปีพ.ศ. 2508 อำนวยการสร้างกับภาพยนตร์ไทยเรื่องนางสาวพลดกได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี2 รางวัลและเรื่องคมแสนคมได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี2 รางวัล ในปีพ.ศ. 2509 กับภาพยนตร์ไทยเรื่องเสน่ห์บางกอกได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี2รางวัลและภาพยนตร์ไทยเรื่องเดือนลาวได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี1รางวัล ในปีพ.ศ. 2510 เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยเรื่องไทโซและกำกับการแสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องคนเหนือคน ในปีพ.ศ. 2511 เป็นผู้อำนวยการสร้างกับภาพยนตร์ไทยเรื่องดาวรุ่ง และในปีพ.ศ. 2512 กับภาพยนตร์ไทยเรื่องน้องรัก ในปีพ.ศ. 2514 กับภาพยนตร์ไทยเรื่องแม่สีไพร ในปีพ.ศ. 2515 เป็นผู้อำนวยการสร้างกับภาพยนตร์ไทยเรื่องน้ำซอทรายได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี1รางวัล ในปีพ.ศ. 2516 กับภาพยนตร์ไทยเรื่องป่ากามเทพได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี1รางวัล ในปีพ.ศ. 2519 กับภาพยนตร์ไทยเรื่องเมียหลวงได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี1รางวัล ในปีพ.ศ. 2521 เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยเรื่องคนภูเขาได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี2รางวัลและได้รับรางวัลสิงโตทองจากการประกวดภาพยนตร์เอเชียณประเทศสิงคโปร์1รางวัล ภาพยนตร์นานาชาติเอเชียณสิงคโปร์ในฐานะภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างชาติเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมในปีพ.ศ. 2522 ในปีพ.ศ. 2523 เป็นผู้อำนวยการสร้างกับภาพยนตร์ไทยเรื่องลูกอีสาน ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัสวดี2รางวัลและรางวัลสุวรรณหงส์ทองคำ3รางวัล สำหรับภาพยนตร์ที่วิจิตร คุณวุฒิชอบมากเป็นพิเศษนั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่องคนภูเขาและลูกอีสานเพราะเป็นงานสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะอย่างแท้จริงสร้างขึ้นโดยไม่คำนึงถึงตลาดหลังจากงานเรื่องลูกอีสาน วิจิตร คุณวุฒิก็ได้ประกาศขอไม่ร่วมประกวดภาพยนตร์ใดๆอีกเลย ในปีพ.ศ. 2529 อำนวยการสร้างกับภาพยนตร์ไทยเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดและเป็นเรื่องสุดท้ายในตำแหน่งหน้าที่เดิม นั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่องเรือนแพ ถ้าเรามารวบรวมรางวัลของคุณวิจิตร คุณวุฒิทางด้านภาพยนตร์ก็จะมีรวมกันทั้งสิ้นถึง27รางวัลในจำนวนภาพยนตร์เหล่านี้ท่านได้ทำให้นักแสดงมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในชีวิตหลายท่านอาทิเช่นพิสมัยวิไลศักดิ์นวรัตน์วัชราประจวบเลิกยามดีนาถภูวนัย วันดีศรีตรัง มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชมนตรีเจตอักษร ลินดาค้าทันเจริญ และในวันที่ 23 มกราคม จะเป็นวันครบรอบ 101 ปี ชาตกาลของวิจิตร คุณาวุฒิหรือคุณาวุฒิ ผู้กำกับเจ้าของฉายาเศรษฐีตุ๊กตาทอง และศิลปินแห่งชาติสาขาภาพยนตร์คนแรกผู้ที่ต่อสู้ในวงการภาพยนตร์ไทยมาอย่างยาวนาน และมีปฏิภาณอันแรงกล้าในการสร้างภาพยนตร์ไทยที่มีคุณค่าและความหมาย ทางหอภาพยนตร์องค์การมหาชนก็ได้จัดงานรำลึกถึงท่าน ในโปรแกรมภาพยนตร์คุณาวุฒิ101ซึ่งจะมีภาพยนตร์จากฝีมือการกำกับของคุณวิจิตร คุณาวุฒิให้ได้ชมกัน โดยเริ่มจากภาพยนตร์ไทยเรื่องมือโจร ในวันที่ 23 มกราคม ที่โรงภาพยนตร์ศาลาซีเนมา ในเวลา 13 นาฬิกา และในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงศาลาซีเนมา สำหรับภาพยนตร์ไทยเรื่องเรือนแพฉายในวันที่ 23 มกราคม ในเวลา 15:30 น.ที่โรงศาลาซีเนมา และวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ที่โรงช้างแดง ภาพยนตร์ไทยเรื่องไซโซฉายในวันที่ 25 มกราคม ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดง และวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดงเช่นเดียวกัน ภาพยนตร์ไทยเรื่องเกิดเป็นหงส์ฉายในวันที่ 25 มกราคม ในเวลา 15:30 น.ณ โรงช้างแดง และวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดง กับภาพยนตร์ไทยเรื่องน้ำซอทราย ฉายวันที่ 26 มกราคม ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดง และ 21 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดง ภาพยนตร์ไทยเรื่องป่ากามเทพฉายในวันที่ 26 มกราคม ในเวลา 15:30 น.ณ โรงช้างแดง และ 20 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดงเช่นเดียวกัน ภาพยนตร์ไทยเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดฉายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดง และวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงศาลาซีเนมา กับภาพยนตร์ไทยเรื่องหัวใจป่า ฉายในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ในเวลา 13 นาฬิกา ณ โรงช้างแดง และวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ณ โรงช้างแดง ภาพยนตร์ไทยเรื่องแม่สีไพรในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ณ โรงช้างแดง และ 20 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ที่โรงช้างแดง ภาพยนตร์ไทยเรื่องนางสาวมรดกฉายในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ณ โรงช้างแดง และวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ณ โรงช้างแดง ภาพยนตร์ไทยเรื่องเสน่ห์บางกอกฉายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ที่โรงศาลาซีนีมา และ 28 กุมภาพันธ์ในเวลา 13 น.ณ โรงช้างแดง กับภาพยนตร์ไทยเรื่องคนภูเขาฉายในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ในเวลา 15:30 น.ที่โรงศาลาซีนีมา และ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ในเวลา 13 น.ณ โรงศาลาซีนีมา ภาพยนตร์ไทยเรื่องเมียหลวงฉายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ในเวลา 15:30 น.ที่โรงศาลาซีนีมาและ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ในเวลา 15:30 น.ที่โรงภาพยนตร์ศาลาซีนีมา ภาพยนตร์ไทยเรื่องลูกอีสานฉายในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ในเวลา 15:30 น.ที่โรงภาพยนตร์ศาลาซีนีมาและ 29 กุมภาพันธ์ในเวลา 15:30 น.ที่โรงภาพยนตร์ศาลาซีนีมา สำหรับงานนี้ทางหอภาพยนตร์ฉายให้ชมฟรีสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 02 482 2013 ถึง 15 ต่อ 0 ระบบจองบัตรจะปิดหลังภาพยนตร์เริ่มฉาย 30 นาทีและถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปชมได้ที่ Facebook หอภาพยนตร์องค์การมหาชน ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ